ถึงมื้อนี้ แล้วก็ พร้อมกันได้ ลา สัมมาคารวะต่อพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ เรียบร้อยแล้ว นะ ลาสิกขา เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า งานเรายังบ่ทัน จบ ยังบ่ทันแล้ว ในเมื่อ เรา ลาศีลแล้ว แต่ว่า สมภาร เจ้าวาดเพิ่นว่าที่ พระครูใหม่เพิ่น ก็ยังสิพา พ่อออกแม่ออกญาติโยมทั้งหลาย ประกอบพิธี อาราธนา หลวงปู่ใหญ่เพิ่นขึ้นประดิษฐานไว้ บน พระเจดีย์ บนพระธาตุ แล้วเรียบร้อยแล้ว พากัน รับประทานอาหารแล้วก็ จัง กลับ เอาบุญไปต้อนลูกต้อนหลานบัดนี้ <laughs> เด้อ ไปเล่าให้เขาฟัง โอ้ย คุณยายเนี่ยไปบำเพ็ญปฏิบัติรักษาศีลภาวนาอยู่วัดป่ามหาไซ คักอย่างขนาด ทั้ง หนาว สวดมนต์กะ โอ้ย ครูบาตุ้ยนุ้ยเราพาแม่ออกยำจน แหกแหลก